กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งรวมทั้งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะเร่งรัดให้อุทยานแห่งชาติทางทะเลทั่วประเทศนั้นตรวจสอบอุณหภูมิของน้ำทะเลจนถึงวันที่ 27 มีนาคมนะคะเพื่อเป็นการเฝ้าระวังปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวค่ะโดยเบื้องต้นนั้นได้สั่งปิดจุดดำน้ำแล้ว 32 จุดในทะเลฝั่งอันดามัน 15 จุดและทะเลอ่าวไทย 17 จุดค่ะ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่เข้าวัดอุณหภูมิน้ำทะเลในแนวปะการังน้ำตื้นบริเวณเกาะไม้ไผ่หมู่เกาะพีพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ช่วงเวลา 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเมื่อวานนี้ในระดับความลึก 1 เมตร 30 เซนติเมตร ซึ่งสามารถวัดอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 29.2 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณแนวปะการังหมู่เกาะห้องอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่วัดได้เฉลี่ย 31 องศาเซลเซียส นายสรายุทธตันเถียนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่เปิดเผยว่ากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแจ้งให้อุทยานแห่งชาติทางทะเลทั่วประเทศตรวจสอบอุณหภูมิของน้ำทะเลในระยะนี้จนถึงวันที่ 27 มีนาคมเพราะเกรงว่าจะเกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวเหมือนเมื่อปี 2548 ที่สร้างความเสียหายต่อแนวปะการังน้ำตื้นเป็นจำนวนมากโดยเจ้าหน้าที่สั่งปิดจุดดำน้ำแล้ว 32 จุดค่ะในทะเลฝั่งอันดามัน 15 จุดและทะเลอ่าวไทย 17 จุด